สวัสดีค่ะแนทนะคะ วันนี้แนทจะมาอธิบายวิธีการนัดคนไข้ครั้งต่อไปกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะเอานำสมุดคุณหมอมานะคะ เช่นวันนี้เป็นคุณหมอรัตพลนะคะ เราก็จะเปิดสมุดคุณหมอนะคะ แล้วก็จะสร้างนัดหมายเนาะไปที่เลือกคนไข้ค่ะ หลังจากนั้นก็จะใส่ ดี เอ็น นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะตรวจสอบชื่อนามสกุลนะคะ ว่าตรงกันไหม ถ้าตรงนะคะไปที่ add ค่ะ หลังจากนั้นก็จะใส่เป็นชั่วเอ่อเป็นเวลานะคะ คุณหมอใส่ครอบหนึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วก็เลือกเป็น R นะคะ อันนี้คุณหมอนัดครั้งต่อไปก็คือคุณหมอทำเอ่อครอบไปนะคะหนึ่งซี่และอีกอาทิตย์หนึ่งคุณหมอนัดใส่ครอบนะคะ แล้วก็จะเขียนว่าเป็น R แล้วพิมพ์ว่าใส่ครอบฟันนะคะ แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็ไปเลือกที่คุณหมอนะคะ เป็นคุณหมอรัตพลนะ แล้วก็กดตกลงค่ะ แล้วก็ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ นัดไปอีกหนึ่งอาทิตย์ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ เราก็จะให้คุณแจ้งคนไข้นะคะว่าคนไข้สะดวกช่วงเวลาไหน เช่น คนไข้สะดวกเป็นเที่ยงนะคะ เราก็จะดึงมาเป็นเที่ยงแบบนี้นะคะ แล้วก็กดให้เป็นปุ่มสีเทา จากนั้นไปเป็นสร้างนัดหมายค่ะ แล้วก็กดติ๊กถูกนะคะ ตรงที่เราสร้างไปแล้วก็กดพิมพ์ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ